สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องครัวพี่มินค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์ครัวพี่มิน เมนูวันนี้ แกงกะทิขี้เหล็กใส่ปลาทูทอดค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ขี้เหล็ก ปลาทู พริกแกงเผ็ด กระชายหั่นค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ผงปรุงรสค่ะ วัตถุดิบมีกะทิด้วยนะคะ มินลืมบอกไปค่ะ ขั้นตอนการทำค่ะ ต้มขี้เหล็กให้จืดค่ะ ของมินนี่มินซื้อมาจากที่เขาต้มแล้วค่ะ มินมาต้มต่ออีกสองน้ำค่ะ พริกแกงเราจะตำกระชายลงไปเพิ่มค่ะ และจากนั้นจะแกะเนื้อปลาทูหนึ่งตัวค่ะ มาตำเข้าไปกับพริกแกงค่ะ ปลาทูที่เหลืออีกสามตัวเราจะนำไปทอดค่ะ เราจะทอดสองรอบค่ะ รอบแรกเราจะทอดปลาทูทั้งตัวก่อนค่ะ พอทอดปลาทูทั้งตัวสุกใช่ไหมคะ เราก็นำขึ้นมาแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อค่ะ แล้วก็นำลงไปทอดอีกรอบค่ะ เตรียมทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปลงมือแกงกันเลยค่ะ นำหม้อตั้งไฟใส่กะทิลงไปค่ะ จากนั้นนำพริกแกงลงไปค่ะ ผัดกับกะทิ ผัดไปเรื่อยๆจนพริกแกงหอมค่ะ ผัดพริกแกงกับกะทิจนสุกหอมได้ที่แล้วค่ะ จากนั้นนำขี้เหล็กใส่ลงไปค่ะ ผัดต่อค่ะ ในระหว่างที่ผัดก็หมั่นเติมน้ำกะทิไปเรื่อยๆค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนขี้เหล็กเข้ากับพริกแกงและกะทิดีค่ะ ผัดขี้เหล็กกับพริกแกงเข้ากันดีแล้ว จากนั้นนำน้ำเปล่าเติมลงไปค่ะ ใช้น้ำเปล่าประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ จากนั้นปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ แกงขี้เหล็กเราจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ นะให้น้ำพอขลุกขลิกพอค่ะ น้ำแกงเดือดได้ที่แล้วใส่ปลาทูทอดลงไปค่ะ ปล่อยให้เดือดสักพักค่ะ จนน้ำแกงซึมเข้าเนื้อปลาทูค่ะ ตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะ เดือดได้ที่แล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงกะทิขี้เหล็กใส่ปลาทูทอดค่ะ